หม่ำเท่งโหน่ง Channel
เป็ดปิ๊บปิ๊บเป็ด ดูได้หรือไม่รู้
ไปซื้อกินดีกว่ามั้ง
ไปเอาถ่านถ่านรองมันอะถ่านเนี่ย
เออที่รองอ่ะที่รองอ่ะ
ถ่านรองมัน
อ๋อไอ้ไอ้เหล็กไหมอ่ะก็ปล่อยพ่อก่อน
ใช่
คุณพ่อเป็ดไหม
เล่าดีจ้ะ
ยา ตีไม่ถูกครับแบบ
เฮ้ย
ไหมไหม
ไม่
ไม่ไม่
ยกเลยพี่เท่ง
ยกยกยก
ยกเลย
ยกมา
ไม่ไม่รู้
ไหนดูดิไหนดูดิ
ยัง
ตูดอะตูด
ว้าว
มันจะค่อยๆ
ไม่ไม่ไม่หรอก ดี
ดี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 อะดี
เออ
ดีดีดี
ดีตรงไหนอะ
ค่อยๆไม่งั้นจะมันจะไหม้
เอาแล้วยังใส่อยู่เหรอหรือข้อต่อ
ตอนเนี้ย
ไม่ยังอ่ะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยจะเติมน้ำหรือไหม
เอา ไม่เหรอ
เติมน้ำหน่อย เติมน้ำมันน่าจะใช่ ต้องต้องเติมน้ำ
ไว้น่องเสียดายน่อง
เฮ้ยฝนลงเม็ดแล้วว่า
ที่เป็ดหรือไก่อ่ะ
เป็ดเป็ด
เอ้า
โอ้ตรงนี้แหละ
ค่อยๆค่อยๆโอเคต้องค่อยๆแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตูดไอ้นี่ไม่แล้วสิ
ต้องลองค่อยๆ
ตอนนี้นักกีฬากำลังวอร์มอยู่นะคะตอนนี้กำ
เออ
กำลังจะแข่ง
ปกติปกติ
แบดมินตันกันค่ะ
เออ
ต้องให้เออให้อากาศมัน
แล้วฝนลงเม็ดอ่ะ
ทีมผัวกับทีมเมีย เสร็จหน้าแต่อ้าย ลูกเดียวเอง
Isgayuba Remix.
อ้าว ทำไมเป็ดเป็นไร เร็ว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 หัวหัวจะล่วงแล้ว อ้าว อุ้ยแตกแล้วคุณพ่อ เออ ระวังร้อนนะคุณพ่อ โอ้ไม่กินละ หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ได้ทานเป็ดพี่เท่งแล้ว ตอนนี้ของเพื่อนบ้างของเพื่อนบ้างนะพี่เปียกนะ นะแล้วก็เปียพี่เท่ง
อะไรอ่ะ
อร่อยมากเลยครับ
แต่ไม่หอมว่ะ
ทั้งหอมทั้งอร่อยเลย
ไม่หนูงงว่าเนื้อนุ่มมากเลยเนี่ย
หอมหอม
อืม
เนี่ยเนื้อนุ่มมาก
แต่คนกลางก็หน้าเหมือนเป็ดอยู่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ลองดิลองดิ
นู่นเหรอนู่นเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
อ่า
ลองเลยกระนำเปียก
กลับกลับ
กราบกราบเลย
เอกเอกเอ
อะไรไก่
ก อ๋อ
มุกเราลังเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้มซีฟู้ดดีกว่าจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ยอร่อยจริง
ซีฟู้ดก็อร่อย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยของเราครั้งแรกนะเนี่ย
เฮ้ย
จะหอมนะ
หอมครับอุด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 เลยครับ
เฮ้ยเรื่องนี้หอม
แค่ไหนจะบอกให้ฟัง
หอมหอมหอมข้างล่างสุกไหมเดี๋ยวดูข้างล่างดิพี่เท่ง
นุ่มอ่ะนุ่มจริง
ข้างในข้างใน
ถูกมาเงี้ยเนี่ยถูกมาแล้วถ้าเงี้ย
กรอบนอกนุ่มใน ข้างในยิ่งสุกเพราะว่า
เออ
พี่เดี๋ยว
มันร้อน อร่อยกว่าหมูหันอีกอ่ะ
หน้าก็คือเหมือนว่าถ้าเราทำอะไรไป
เราก็เพิ่มน้ำพริกนะคะ เพื่อความ รสชาติจัดจ้านของเรานะคะ เสร็จละ แล้วก็เสิร์ฟนะคะ คือลาบเป็ดอุบลนี่อุดร ขอนแก่นนี่หลบไปเลยนะคะ
ใส่สองจานไหม
หืม
ใส่สองจานไหม
สองจาน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวใส่สองจานแหละ ขอแตงขอแตงวางหน่อยจ้ะ ครึ่งหนึ่งค่ะครึ่ง เรียบร้อยค่ะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.